ถ้าพูดถึงความกตัญญูนะคะดีดีนึกถึงจุดเริ่มต้นของการให้ก็คือการรู้จักตอบแทนผู้มีพระคุณและที่สำคัญความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดีค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดชีวิตดีได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้นะคะแล้วก็ขอบคุณองค์กรผู้บริหารหัวหน้างานทุกท่านที่ให้ดีได้แสดงศักยภาพในสิ่งที่ดีรักในเวทีนี้ได้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนอกจากในทางโลกแล้วในทางธรรมสิ่งที่อยากจะขอบคุณก็คือขอบคุณพระพุทธศาสนาค่ะที่ได้เผยแผ่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะศีลห้าซึ่งเป็นความปกติพื้นฐานที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติค่ะ
สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี สิบเอ็ด กตัญญูคู่ความดี เริ่ม ยี่สิบ เมษายน ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด